สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ วันนี้ก็ อยู่ระหว่างสงกรานต์เลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมไปเที่ยวก็ขอให้ปลอดภัยสนุกสนานนะครับส่วนผมก็ วันนี้ผมเฝ้ากรุงเทพนะครับผมปีนี้ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนรู้สึกมันร้อนนะครับมันร้อนอากาศร้อนอยู่บ้านนะครับประหยัดเงินหน่อยนะครับก็กรุงเทพก็เท่าที่ดูก็ บางแห่งก็เงียบนะครับบางที่ก็คึกคืนนะครับตามห้างตามอะไรนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็มาเที่ยวเขาก็ไปอยู่กรุงเทพกันนะครับ ก็มีต่างชาติเยอะนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับปลอดภัยทุกท่านนะครับก็ขอให้เที่ยวมีความสุขนะครับ สำหรับผมอยู่กรุงเทพก็ท่านผู้ชมท่านใดสะดวก นะครับสะดวกจะ มีความต้องการนะครับซื้อของซื้ออะไรนะครับที่ผมมีแบ่งปันขายนะครับก็ติดต่อมาได้เพราะว่า สอบถามบริษัทขนส่งแล้วนะครับเขาเปิดให้บริการนะครับช่วงสงกรานต์นะครับก็สามารถจัดส่งได้ ถ้าท่านอยู่บ้านนะครับแต่ถ้าท่านไปเที่ยวก็โน่นนะครับหลังสงกรานต์เลยนะครับ มาดูนะครับตัวนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับตัวนี้เป็น หน้าตาแบบนี้ท่านผู้ชม คงคุ้นๆนะครับหมายถึงว่าสัญลักษณ์นี่นะครับตัวนี้ ก็ Luxman นะครับ Luxman นะครับ Luxman รุ่น 50A นะครับ 50A อะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับของ tuner เนี่ยนะครับรุ่นของ tuner เพราะว่า Luxman รุ่นใหญ่เขาจะไม่ได้ทำหนาๆแบบยี่ห้ออื่นนะครับแบบหนาๆสูงๆเนี่ยนะครับ Luxman เขาจะทำสไตล์เป็น เคสไม้ นะครับแล้วก็จะแบนๆนะครับผมว่าดีกว่าหนาๆนะหนาๆมันดูมันเกะกะมันเทอะทะนะครับก็มีหลายๆคนนะครับเขาก็ชอบตัวบางๆกันมากกว่าเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่เกะกะนะครับยิ่งถ้าเป็นตัวใหญ่ยี่ห้ออื่นยามาฮ่าเนี่ยนะครับ2เท่าของตัวนี้เลยรุ่นใหญ่เขานะครับ ดูแล้วเกะกะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเคสไม้นะครับไม้แท้เลยนะครับไม้แท้ไม้จริงเลยนะครับจากโรงงานนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆรุ่นดีๆเขาก็จะทำแบบนี้นะครับก็จะเป็นเคสไม้ไม้ก็ไม่ใช่ไม้อัดครับต้องเป็นไม้แท้เลย นะครับรุ่นนี้มีพิเศษอยู่นะครับพิเศษ tuner นะครับ tuner รุ่นนี้ มีพิเศษอยู่ก็คือ มันจะเป็น automatic นะครับ tuning lock นะครับตัวนี้เป็นตัวหมุนหาคลื่นใช่ไหมครับมันจะมีปุ่มเนี้ยเนี่ยนะครับปุ่มล็อก ก็คือถ้าเราเปิดตัวนี้ให้มันทำงานใช่ไหมครับเวลาเราเลื่อนตรงสถานีปุ๊บมันจะล็อกเลยนะครับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรประมาณเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับประมาณนี้ เนี่ยท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ อันนี้คือตรงสถานีนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงสถานี มันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือระบบของเขานะครับ ก็ บางคนก็อาจจะเห็นว่ามันมีประโยชน์บางคนก็อาจจะเห็นว่ามันน่าสนใจดีเพราะว่า มันก็มีไม่กี่รุ่นที่เขาทำมานะครับก็ผมก็เคยเห็นมาบ้างนะครับเคยเห็นมาบ้างเหมือนกันรุ่นยี่ห้ออื่นนะครับประมาณนี้ ก็มาดูกันนะครับตัวนี้เป็น signal นะครับไฟ signal เนี่ย ขึ้นเต็มก็คือสัญญาณดีนะครับสัญญาณแรงรับชัด ไฟนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยมี2ปุ่ม2ดวงนะครับ ซ้ายมือ tuning นะครับขวามือเป็น stereo mono นะครับเดี๋ยวผมลองกด mono ปุ่ม mono ปุ่มสเตอริโอดูนะครับก็จะเห็นว่าไฟขวามือนะครับจะดับไฟเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ ปุ่มสเตอริโอปุ่ม mono ไฟสเตอริโอไฟ มอน แล้วไฟบอกสเตอริโออยู่ขวามือนะครับแล้วก็ซ้ายมือเป็น tuning นะครับตรงช่อง สำหรับตัวนี้คลื่นบ้านเรานะครับ หายห่วงไม่ต้องปรับจูนนะครับ88ถึง108นะครับตัวนี้ มีปุ่มมาตรงนี้อยู่แตกหักอยู่อันหนึ่ง ก็จะแจ้งไว้ปุ่มนี้ก็คือ เป็นปุ่มกดแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือกดปุ่มนี้เป็น AM อีกปุ่มหนึ่งก็เป็น FM นะครับซึ่ง2ปุ่มเนี่ยมันหลุดหายไปแต่ตอนนี้ กดไว้ที่ FM ฉะนั้น AM ใช้ไม่ได้ตัวนี้นะครับก็ขอบอกไว้เลยว่า AM ใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่ FM นะครับ ก็ มีปุ่ม muting นะครับปรับระดับของ muting นะครับตัวนี้ก็ปิด muting เปิด muting ก็คือ ตัวตัดเสียงซ่าไม่ใช่ลดนะครับตัวตัดเสียงซ่านะครับ ปิดเปิดอยู่นี่ก็มีอยู่แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่า ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับถ้าขึ้น 88ถึง108 เนี่ย มันจะใช้ไฟ 220 โวลต์ได้หรือถ้าไม่งั้นมันก็จะมีตัวปรับ selector นะครับ selector หมายถึงว่าปรับไฟได้นะครับทั่วโลกประมาณนั้น แต่ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์เลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้มาดูกันเลยนะครับมาฟังมาดูเลย ดูสภาพภายนอกแล้วก็ฟังเสียงนะครับของ Luxman รุ่นนี้นะครับ ฟังเสียง ผมเปิดดูข้างในนะครับเปิดดูข้างในแล้วนะครับโอ้โห อะไรดีมากเลยนะครับอะไรพวก capacitor อะไรพวกนี้นะครับก็ ใช้ Nichicon ใช้ เอลน่าใช้อะไรยี่ห้อดีๆนะครับยี่ห้อดีเลยเป็นเกรด audio หมดเลยก็คุณภาพนี่ดีมากๆนะครับตัวนี้ข้างในเนี่ย ก็สมยี่ห้อเขาไม่เสียชื่อยี่ห้อ Luxman นะครับ อะไรนี่ดีกว่ายี่ห้ออื่นๆเลยนะครับผมเข้าไปดูละแล้วก็ดูลักษณะทนทานด้วยอะไร ก็ทำให้เสียงมันดีนะครับเพราะอะไรพวกนี้อะไรดีเสียงก็ต้องดีตามนะครับ เดี๋ยว มาลองฟังกันดูเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนดูนะครับของ FM นะครับ
ขนส่งได้เลย ไม่ว่าใบขับขี่แผ่นป้ายเล่มทะเบียนหาย มาแจ้งที่ขนส่งไม่ต้องไปหาตำรวจแล้วนะคะ ไปบันทึกถ้อยคำได้เลย เอกสารที่จะต้องใช้ก็คือบัตรประจำตัวประชาชน เชื่อมโยงทะเบียนราษฎร์
ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นคนรับใช้นะฮะส่วนคนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเจ้านายนะครับทีนี้คำถามคือทำไมเจ้านายไม่ใส่เสื้อเห็นไหมฮะ
น้องประชาชนงดการเล่นแป้ง การใช้
ไม่ควรใช้สเปรย์กันยุงฉีดใบหน้าโดยตรงครับ แต่ควรจะ
ติดตามกับหนึ่งในหมื่นเหตุผลค่ะส่งท้ายปลายชั่วโมงกันแต่ตอนนี้ขอเหตุผลดีๆเหตุผลเดียวเลยดีกว่า
ในการเคลือบเงาในการ
จ่ายทางนี้คุณก็จ่ายค่าน้ำมันอยู่แล้วไง
ได้ค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ติดต่อ
ในระหว่างที่
อย่างเคสเนี้ยถ้าเกิด
วานเราด้วย เขาก็ออกแบบ
ที่นอนหลับ
ตลอดจน
ครับท่านผู้ชมครับก็อันนี้ก็ให้ฟังกันนะครับก็ พอประมาณนะครับว่ามันใช้งานได้นะครับของ Luxman รุ่นนี้นะครับ FM ก็ประมาณนี้นะครับ FM Tuner นะครับ Tuner Luxman Tuner นะครับ 50A นะครับรุ่นนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับ Stereo Tuner Luxman นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านท่องเที่ยว สงกรานต์โดย สนุกสนานนะครับแล้วก็กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับส่วนผม อยู่กรุงเทพครับไม่ได้ไปไหนนะครับปีนี้ครับก็ วันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ